สวัสดีครับ ผม yingyellow นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Water Lemon Sound เอาละครับ สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือมันคือปัญหาโลกแตกนะครับของส่วนตัวผมก็เคยเจอ แล้วก็ส่วนตัวคนที่อยากจะเริ่มทำเพลง อาจจะงงงวยเช่นกันก็คือ interface มีไว้ทำไม มีไว้เพื่ออะไร แล้วก็ทำหน้าที่อะไรนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ก็อยากให้ทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเรา Water Lemon Sound เอาละครับ ผมจะเปรียบเทียบ interface ก็คือสถานีขนส่งก็แล้วกัน อยากให้ทุกคนมองง่ายๆ ก็คือ มันเป็นจุดศูนย์กลางที่จะส่งผู้โดยสารขาเข้าและขาออกนะครับยกตัวอย่างนะครับ เสียงที่ผมพูดอยู่ตอนนี้หรือว่าเสียงที่เพื่อนๆอยากจะนำไปสร้างสรรค์ในคอมพิวเตอร์ของคุณล้วนแล้วต้องการตัวกลางที่จะนำเสียงนั้นอะไปยังคอมพิวเตอร์ของคุณก็คือขาเข้านั่นเองครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมีขาเข้าแล้วก็มีขาออก เสียงทุกเสียงที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของพวกคุณน่ะต้องการตัวกลางที่จะนำเสียงนั้นอ่ะออกไปยังลำโพงของคุณก็คือหน้าที่ของขาออก นี่แหละครับ ผมถึงเปรียบเทียบ interface คือสถานีขนส่งที่มีขาเข้าและก็ขาออก ทีนี้นะครับก็อยากจะมาพูดเรื่องราคาแล้วก็คุณภาพในตลาด อยากให้ทุกคนมองง่ายๆอย่างนี้ครับ การที่เราจ่ายตั๋วแพงมันก็จะได้บริการที่ดีกว่า เช่น คุณอาจจะได้เบาะนอน มีผ้าห่ม มีห้องน้ำสะอาด ได้พักผ่อนเวลาการเดินทางนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณ happy ในระหว่างการเดินทาง ก็เหมือนกับเสียงของคุณนะครับที่ถ้าได้รับบริการที่ดีหรือว่าได้อยู่ใน interface ที่ดี เสียงของคุณก็จะมีคุณภาพมากกว่าตัวที่ราคาต่ำนะครับ มองง่ายๆอย่างนี้ มันก็เหมือนการที่เรายอมจ่าย interface สักตัวเพื่อแลกกับบริการที่ดี คุณภาพที่เราได้กลับมา เงินที่เราจ่ายไปเนี่ยมันเหมาะสมกับเราไหมมันมัน match กันนะครับว่าพูดง่ายๆก็คือคุณยอมจ่ายเยอะเสียงก็ออกจะออกมาดีอะครับอ่าประมาณนั้น แล้วก็สิ่งที่บางคนอาจจะงงส่วนตัวผมตอนนั้น ผมก็เคยงงนะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์คุณก็มีขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับทำไมมันต้องซื้อทำไมจำเป็นต้องซื้อ interface ในการทำเพลง เอาละครับ อยากให้ทุกคนลองคิดภาพดูนะครับ interface เครื่องนี้ของผมมีขนาดเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตบุ๊กของผมเลย เพื่อนๆลองคิดดูนะ interface ที่ติดมากับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเล็กขนาดไหนถ้าไปเทียบกับ interface ตัวนี้ของผมนะครับ ก็อยากจะให้ลองนึกภาพดูนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือป้ายรถเมล์และไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือสนามบิน ซึ่งสนามบินเนี่ยก็สามารถรองรับการขนส่งได้มากกว่า และก็มีคุณภาพมากกว่านะครับ ก็นี่แหละครับก็อยากจะมาแชร์ผิดถูกผมไม่รู้นะครับ แต่ว่านี่คือสิ่งที่ผมตีความอย่างนี้จริง ๆ ในการใช้ของผมในตอนนี้นะครับ ผมใช้งานมันมองมันเป็นรูปแบบอย่างนี้ อธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจในรูปแบบนี้ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเรา Water Lemon Sound ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ